ตัวเลขที่ธนาคารประเทศไทยเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถ้าเป็นหนี้บ้าน ไหลไป100 บาทจะไหลเป็นหนี้เสีย22 บาทหนี้รถยนต์เฉพาะแบงค์ที่ปล่อยกู้รถยนต์ 12% บัตรเครดิต57คือ100 บาทบัตรเครดิตไหลไปเนี่ย57 บาท สินเชื่อส่วนบุคคล53ทีนี้ความน่ากลัวของปี67มันคือว่า เรากำลังจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าอัตราชำระหนี้ขั้นต่ำของบัตรเครดิต จาก 5% ไปเป็น 8% ฟังดูแล้วมันจะบอกว่าไม่เท่าไหร่หรอก 3% แต่ลืมนึกไปนะครับว่า1คนน่ะไม่ได้มีแค่1บัตร
คุณสุรพลห่วงหมวดหนี้ไหนใน SM มากที่สุด
บ้านครับ ใน SM บ้านเนี่ย 610,000 ล้านตัวเลขสิ้นปีนะครับในนั้นน่ะมีหนี้บ้าน 180,000 แต่ความที่เราดูว่าเอ้ย 610,000 เป็นหนี้บ้าน 180,000 ก็ไม่เยอะนี่ไม่ใช่ 120,000 ใน 180,000 ที่เป็นสินเชื่อบ้านเนี่ย คือคนที่ กู้สัญญาสินเชื่อไม่เกิน3 ล้าน รายได้ปานกลางรายได้น้อย แล้วเริ่มผ่อนบ้านไม่ไหว ผีซ้ำด้ำพลอยคือ EV มา เพราะฉะนั้นคนมีทางเลือกว่า EV มือหนึ่งหรือรถเข้าลานประมูลจะเอาอันไหนจะเอารถน้ำมันอันไหน ราคามันก็เลยลงมาอีก เจ้าหนี้ซึ่งยึดเอารถคืนจากลูกหนี้เพราะผ่อนไม่ไหวเอาเข้าลานประมูล ขายออกที่ลานประมูล ให้กับคนที่อยากได้ ก็ขาดทุนที่เรียกว่า loss on sale ใส่เข้าไปในงบการเงินปี 66 อาการปริแตกของสินเชื่อรถยนต์เนี่ยมันจึงเห็นภาพออกมาชัดเจน สังเกตไหมครับผมไม่เคยพูดตัวเลขหลักพันนะครับ มันจะเป็นหลักแสนหลักล้านทั้งนั้น
เราอยู่ในภาวะที่จะตกหน้าผาของหนี้หรือว่า debt cliff แล้วหรือยังคะ
Debt cliff หรือการตกหน้าผาของหนี้เนี่ยก็ต้องเรียนว่าต้องกลับไปดูอัตราส่วนตัวหนึ่งนะครับที่สำคัญเราเรียกว่าอัตราส่วนการไหลจากหนี้กำลังจะเสียคือ SM Special Mention Loan ไปเป็นหนี้เสียหรือ Non Performing Loan อัตราส่วนนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า migration rate นะภาษาบ้านๆก็คืออัตราการไหลไปเป็นหนี้เสีย ตัวเลขที่ธนาคารประเทศไทยเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถ้าเป็นหนี้บ้าน ไหลไป100 บาทหนี้บ้านที่เป็น SM จะไหลเป็นหนี้เสีย22 บาท 22% ไม่เยอะนะครับ ในอดีตเคยสูง30 กว่าตามเท่าที่แบงก์ชาติเล่าให้ฟัง หนี้รถยนต์เฉพาะแบงก์ที่ปล่อยกู้รถยนต์ ไม่รวมกับไอ้ผู้ผลิตที่มาปล่อยกู้ 12% บัตรเครดิต57คือ100 บาทบัตรเครดิตไหลไปเนี่ย57 บาท สินเชื่อส่วนบุคคล 3 นะครับสังเกตไหมครับบัตรเครดิตนี่มันไหลสูง
ค่ะ
เกินกว่าครึ่งสินเชื่อส่วนบุคคลไหลกว่าครึ่งเพราะเป็นสินเชื่อไม่มีหลักประกัน
ค่ะ
ทีนี้ความน่ากลัวของปี 67 มันคือว่า เรากำลังจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าอัตราชำระหนี้ขั้นต่ำของบัตรเครดิตจาก 5% ไปเป็น 8% ฟังดูแล้วมันจะบอกว่าไม่เท่าไหร่หรอก 3% แต่ลืมนึกไปนะครับว่า1คนน่ะไม่ได้มีแค่1บัตร1คนอาจจะมี2บัตรค่าเฉลี่ยปกติที่เราหารของในระบบเครดิตบูโรนะครับ อยู่ประมาณสัก2ใบกว่าๆต่อ1คน
ต่อหนึ่งคน ค่ะ
เราเรียกว่าต่อ1 subject นะครับต่อ1คนเป็นหนี้ทราบไหมครับว่าเรามีบัตรเครดิตในประเทศไทยเราเนี่ย24ล้านใบนะครับ จากมูลหนี้ของบัตรเครดิตนี่แค่500,000 ล้าน ใน24ล้านใบเนี่ยมี6ล้านใบไม่เคยถูกควักออกมาใช้ใน2ปีที่ผ่านมาคือบัตรที่เกิน แล้วอัตราดอกเบี้ยมันอยู่ที่ 16% minimum payment มันอยู่ที่
ค่ะ
5% กำลังจะขยับไปเป็น 8 เราลองนึกภาพถ้าเรามี2ใบแล้วเราต้องจ่าย 8% 2ใบ ในภาวะที่เราก็มีหนี้บ้านที่เราต้องจ่าย MRR เพิ่ม มันจะตึงไปหมดทุกอย่าง มันก็เลยสะท้อนออกมาว่าคนที่มีรายได้ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 ซึ่งเป็นลูกค้าแบงค์นะครับลูกค้าเกรดใช้ได้เลยเนี่ยครับ ตอนนี้ค่าใช้จ่ายเขาบวกกับที่เอาไปจ่ายหนี้ อยู่ที่ประมาณ 105% ของรายได้ คือปริ่มน้ำพอดีพอดีเติมหนี้ใหม่ก็ไม่ได้หนี้เก่าก็พอดีพอดีแล้วก็ยังจะต้องทำโน่นทำนี่และนี่ยังไม่รวมไอ้เรื่องน้ำมันถ้าเกิดมีราคาแพงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของการตึงมือไปหมดตึงไปซะทุกด้านเนี่ยมันก็ทำบางทีก็ทำให้คนไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรก็อาจจะไปในทางที่มันก่อคดีอาชญากรรมครับ
ดังนั้นคือแม้ว่าอัตราการไหลจะยังไม่ได้สูงมากไปซะทุกส่วน แต่ว่าเท่าที่คุณสุรพลบอกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้บัตรเครดิต แล้วก็หนี้ที่เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย มันก็ขอบเหวนะ
มันไหลไม่แรงเราพูดนะแต่มันยังไหลมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะเราลองนึกภาพตามผมนะตัวเลขนะครับ เรามีหนี้ที่กำลังจะเสียเนี่ย พุ่งสูงสุด ที่เราเคยเห็นนะครับ
ค่ะ
650,000 แล้วเราก็กดมันลงมาด้วยการปรับโครงสร้างหนี้เชิงป้องกัน เร่งทำทุกอย่างยืด ทำทุกอย่างตอนนั้นดอกเบี้ยยังไม่ขึ้นนะครับยืดทุกอย่างทำทำทำลดลงมาเหลือ 400,000 กว่า สิ้นปี 66 วิ่งกลับไปอยู่ที่ 601,000 สิ่งที่เรากำลังกังวลคือไตรมาสที่ 1 ของปี 67 มันจะไม่หยุดอยู่ที่ 601,000 มันจะไปต่อ และถ้ามันไปแตะไอ้พีคเก่า ถูกไหมครับ เราจะกดมันลงได้อีกหรือเปล่าในสถานการณ์ถัดไปเนาะอัตราการไหลแบบนี้มันเป็นอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจ
ค่ะ
แล้วมันไปเกิดอัตราการไหลที่ว่าจ่ายไม่ได้เนี่ยนะครับ ไปอยู่ที่สินเชื่อบ้าน บ้านที่สัญญาสินเชื่อ3ล้าน บ้านราคา3ล้าน2ล้านล้านห้า 7-8 แสนอย่างเงี้ย คนกลุ่มนี้ นะครับผ่อนบ้านราคามันจะตึงค่าผ่อนมันเป๊ะๆนะฮะมันไม่มีเผื่อเพราะฉะนั้นพอ MR ขยับปุ๊บก็ จ่ายไม่ได้พอจ่ายไม่ได้ปุ๊บมันก็ตึงมือไป อันนี้คือภาพที่เราเห็นนะครับ
ค่ะ
ว่า SM อ่ะมันก็ยังไหล ไหลไม่แรงก็จริงแต่มันก็ยังไหลไม่หยุดครับ
คุณสุรพลห่วงหมวดหนี้ไหนใน SM มากที่สุด
บ้านครับ ใน SM บ้านเนี่ย 610,000 ล้านตัวเลขสิ้นปีนะครับในนั้นมีหนี้บ้าน 180,000 แต่ความที่เราดูว่าเอ้ย 610,000 เป็นหนี้บ้าน 180,000 ก็ไม่เยอะนี่ไม่ใช่ ใน 180,000 เนี่ยเจาะลงไปดูไส้ไหน 120,000 ใน 180,000 ที่เป็นสินเชื่อบ้านเนี่ย คือคนที่ กู้สัญญาสินเชื่อไม่เกิน3ล้าน รายได้ปานกลางรายได้น้อย แล้วเริ่มผ่อนบ้านไม่ไหว ถ้าอาการมันออกว่าผ่อนบ้านไม่ไหวแสดงไม่ต้องพูดถึงบัตรเครดิตไม่ต้องพูดถึงสินเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมครับมันไปต่อได้ยาก
เพราะว่านี้เป็นประการด่านสุดท้ายละ
ถูกแล้วพอเราไปดูข้อมูลของศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์ใช่ไหมครับไปดูกลุ่มลูกค้าที่รายได้ 30,000 ถึง 50,000 ไปดูว่าเอ๊ะไอ้ที่เขาเต็มที่อะว่าค่าใช้จ่ายบวกกับที่จ่ายหนี้ 104% ของรายได้เนี่ยไอ้ตรงจ่ายหนี้เนี่ยเขาจ่ายอะไรเยอะสุด 47% ของการ30กว่าเปอร์เซ็นต์40กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาจ่ายหนี้เนี่ยจ่ายหนี้รถครับเพราะว่ารถยนต์เนี่ยมันค่างวดมันตรงเป๊ะใช่ไหมครับมันลดไม่ได้มันยืดไม่ได้เพราะอายุรถมันยืดไม่ได้เพราะฉะนั้นค่าผ่อนรถมันค้ำคออยู่ ค่าผ่อนบ้านมันกระโดด มันก็มาเบียดทุกสิ่งอย่าง นะครับแล้วไม่ต้องพูดถึงpersonal loan กู้เป็นก้อนผ่อนเป็นงวดที่มันมีปัญหาอยู่เดิมอยู่แล้ว เรามีปัญหา personal loan นะครับตอนนี้เรามี5ล้านบัญชีนะครับที่มีปัญหาอยู่ personal loan ลองคิดภาพตามครับ
ค่ะ SM เนี่ย ส่วนที่เป็นหนี้บ้านน่าเป็นห่วงที่สุดนะคะส่วนที่เป็น NPL ไปแล้วเนี่ยตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
NPL 1.05 ล้านล้านบาทในระบบของเครดิตบูโรนะครับที่เรามีอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
13.7 ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับ ต้องเรียนว่าใน1ล้านล้านบาทเนี่ย ประมาณสัก 230,000 เป็นหนี้รถยนต์ นะครับแล้วก็เป็นหนี้บ้านอีก ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด NPL ของหนี้บ้านอีกประมาณสัก 180,000 หนี้รถยนต์ 230,000 ไอ้ 230,000 ของหนี้รถยนต์เนี่ยมันคือการปริแตก คือหมายความว่าไม่ไหวแล้ว นะครับรถก็พูดง่ายๆว่าคืนเจ้าหนี้ไป เจ้าหนี้ก็เอารถยนต์ก้อนนี้วิ่งเข้าลานประมูล นะครับทีนี้ไอ้ลานประมูลที่ว่าเนี่ยพอมีรถยนต์ไหลเข้าไปเยอะๆราคาลานประมูลก็ต้องลงใช่ไหมครับเพื่อจะไล่รถออกไปจากลานประมูลได้
ค่ะ
ปรากฏว่า ผีซ้ำน้ำพลอยคือ EV มา เพราะฉะนั้นคนมีทางเลือกว่า EV มือหนึ่งหรือรถเข้าลานประมูลจะเอาอันไหนจะรถน้ำมันอันไหน ราคามันก็เลยลงมาอีก เจ้าหนี้ซึ่งยึดเอารถคืนจากลูกหนี้เพราะผ่อนไม่ไหวเอาเข้าลานประมูล ขายออกไปที่ลานประมูล ให้กับคนที่อยากได้ ก็ขาดทุนที่เราเรียกว่า loss on sale ใส่เข้าไปในงบการเงินปี 66 อาการปริแตกของสินเชื่อรถยนต์เนี่ยมันจึงเห็นภาพออกมาชัดเจนแต่ SM รถยนต์ไม่เยอะ โตแค่ 7% แค่เพราะว่าอะไรเพราะว่ารถยนต์ปี 66 ปล่อยสินเชื่อรถยนต์แค่โตแค่ 1.2% เพราะฉะนั้นปล่อยกู้ที่บ่นกันนะครับว่ากู้รถยนต์กู้ไม่ผ่าน reject rate สูงเพราะฉะนั้นปี 67 เคลียร์ เรื่องรถยนต์ว่าจะไปต่อกันยังไง กับไอ้รถที่เต็มไปหมดเนี่ยจะทำยังไงส่วนหนี้บ้านคือ wave ใหม่กำลังจะมานะหนี้บ้านราคาต่ำราคาไม่แพงจะแก้ปัญหายังไงเราไม่พูดถึงบ้าน10ล้าน20ล้านนะครับอันนั้นเขายังไปได้ครับ
ค่ะ ส่วนตัวที่เป็น NPL แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะมันยังมีกระบวนการอีกที่ฟ้องร้องอยู่ในระหว่างคดีบังคับคดียึดทรัพย์อีกนะคะส่วนนี้ก็เห็นว่าตัวเลขก็น่ากังวลใจอยู่ด้วยเหมือนกัน
ตัวเลขจากกรมบังคับคดีนะครับที่รายงานมาให้กับคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนนะครับ กรมบังคับคดีให้มาเมื่อตอนเดือนพฤศจิกาปี 66 ตัวเลขน่าสนใจมาก มีคดีความที่เจ้าหนี้สถาบันการเงินไม่ใช่ในกฟ้องในขอนะครับ
ค่ะ
สถาบันการเงินเป็นเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้ ชนะคดีแล้ว 1,051,000 คดี นะครับนั่นหมายความว่าสถาบันการเงินสามารถจะบังคับคดีเอากับลูกหนี้เหล่านี้ภายในระยะเวลา10 ปี สิทธิ์ที่เจ้าหนี้จะเอาจากลูกหนี้ได้ทั้งหมดเป็นมูลค่าตามคำพิพากษาคือทุนทรัพย์ในการบังคับคดี15ล้านล้านบาท GDP ประเทศไทย17ล้านล้าน หนี้ครัวเรือนไทย 16.2 ล้านล้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราลองนึกภาพมหาศาลขนาดไหน
ค่ะ
แต่มันมีอีกนะมันมีอีก 200,000 คดีที่อยู่ระหว่างการบังคับคดี ประมาณ 300,000 กว่าล้านคือกำลังยึดทรัพย์บังคับคดี คำว่ายึดทรัพย์บังคับคดีมันหมายถึงมีโบนัสนะครับยึดโบนัส มีเงินเดือนยึดเงินเดือนบางส่วนสารพัดอย่างที่มันจะทำให้ชีวิตมันไม่ปกติสุข ถ้าเราคิดภาพว่ามันมีสัก 1,200,000 กว่าคดีที่อยู่ในกระบวนการ บังคับคดีเนี่ยอันนี้ มันก็คือ 1.2 ล้านลูกหนี้ ซึ่งอันตราย เพราะมันเป็นหน่วยเล็กๆของสังคม
ส่วนที่เป็นกระบวนการบังคับคดีเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีข้อสังเกตใช่ไหมคะที่ มันเป็นช่วงที่ก่อนหน้าที่จะมาถึงการบังคับคดีเนี่ยมันจะมีการตกลงกันในแง่ของคดีความ
อ๋อ มันมีคดีสมมติว่าคดีขึ้นสู่ศาลใช่ไหมครับเรื่องว่าเจ้าหนี้ฟ้องลูกหนี้ก็คือฟ้องตามสัญญา
ค่ะ ค่ะ
จะมีบางส่วนที่เจ้าหนี้กับลูกหนี้ไปตกลงยอมกัน คือปณีประนอมยอมกัน แต่ว่าไอ้ตอนปณีประนอมยอมกันเนี่ยฟังดูแล้วคำมันดีนะแต่ว่า
ค่ะ
เงื่อนไขเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่พูดง่ายๆลูกหนี้จ่ายได้ไหมหลังจากได้รับคำพิพากษา ดอกเบี้ยเบี้ยปรับอาจจะสูงถึง 18% 15% หนี้ตอนต้นอาจจะแค่ 4-5 แสน แต่ตอนปณีประนอมกันมันอาจจะเป็น 700,000 700,000 ก้อนนั้น ศักยภาพลูกหนี้ที่จะทำได้ตามคำพิพากษาซึ่งไปตกลงยอมกัน ทำได้ไหม รายได้กลับมาหรือเปล่า พอไม่ได้ปุ๊บ มันก็คือทำไม่ได้ตามสัญญายอมใช่ไหมครับทำไม่ได้ตามคำพิพากษาตามยอมเจ้าหนี้จะบังคับคดีได้ทันที เราเริ่มเห็นอะไรบางอย่างเช่น เริ่มมีการพูดถึง ลูกหนี้ที่เป็นหนี้บัตรเครดิตตอนต้นเป็นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลตอนต้นแต่ทำไมกลายมาเป็นยึดบ้านยึดที่อยู่อาศัยยึดอะไรต่อมีอะไรนะครับที่เป็นชื่อของตัวเองอยู่ ซึ่งถ้าชื่อตัวเองอยู่ในทรัพย์สินก้อนไหนเจ้าหนี้ก็จะตามไป นะครับเพื่อจะยึดเอามา อาจจะมีไปชื่อร่วมอยู่ที่ห้องแถวห้องหนึ่งก็อาจจะต้องถูกบังคับขายห้องแถวนั้นแล้วก็แบ่งเอามา ไอ้คนที่เป็นเจ้าของร่วมก็อาจจะต้องซื้อหนี้ก้อนนี้คือจ่ายหนี้แทนลูกหนี้แล้วก็รับผิดชอบกันไปมันไม่จบไม่สิ้นนะครับ มันอยู่แล้วว่าเริ่มต้น เพราะว่าช่วงโควิด เราจะเห็นการชะลอบังคับคดีใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือธนาคารของรัฐบางแห่งก็ประกาศว่าไม่ฟ้อง ไม่ยึดไม่บังคับคดี แต่ทุกอย่างมันมีเวลามันนะครับพอถึงเวลาหนึ่งสิทธิตามกฎหมายจะหมดเขาก็ต้องใช้สิทธิตามกฎหมายอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลไงครับว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งก็คือ crime rate หรืออัตราการเกิดอาชญากรรมเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเยอะ
แล้วก็คือลูกหนี้ก็ต้องทราบถูกไหมคะว่าคือแม้ว่าเราจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าคือท้ายที่สุดถ้ามีการตกลงกันแล้วเรื่องของคดีมีการบังคับคดีแล้วเนี่ยคุณอาจจะโดนยึดทรัพย์สินยึดบ้านยึดรถ
ทรัพย์สินภายใต้กรรมสิทธิ์ของลูกหนี้ ตกอยู่ในการบังคับของเจ้าหนี้
ค่ะ
อันนี้คือหลักเลยนะครับว่ามันจะต้องโดนกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น มีข้อน่าสังเกตอันหนึ่งที่ผมคิดว่าตัวเลขนี้มันก็ไม่มีที่ไหนนะแต่ว่าที่กังวลมากนะนายสุรพลเนี่ยที่เห็นตัวเลขกังวลมากคือ ถ้าภาระหนี้สินไม่ได้ถูกขจัดออกไปเนี่ยและเกิดกับคนวัยหนุ่มสาวเนี่ย อันที่หนึ่งเนี่ย จะมีคนที่ไหลเข้าอุตสาหกรรมทางเพศเยอะขนาดไหน อันที่สองเพื่อหาเงินมาจ่ายชำระหนี้ อันที่สองเราจะมีที่เรียกว่าคนเดินยารายใหม่ คนเดินยาหน้าใหม่เข้ามาในอุตสาหกรรมนี้หรือเปล่า ซึ่งมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น แล้วมันก็เป็น โอกาสทางธุรกิจที่ไม่ถูกต้องเนี่ยที่มันจะเติบโตขึ้นมาได้ภายใต้ปัญหาที่กดทับด้วยภาระหนี้สินพวกนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเรียนว่า ปี 67 มันมาถึงจุดที่มันจะต้องจัดการกับปัญหาเพราะว่าขนาดของปัญหาเนี่ยสังเกตไหมครับผมไม่เคยพูดตัวเลขหลักพันนะครับ มันจะเป็นหลักแสนหลักล้านทั้งนั้นที่เล่าให้ฟังครับ